เนี่ยครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยผมพามาฝากนะครับนี่ต้นสนสามใบเนี่ย ดีมากๆเลยผมอยากได้แล้วทุกคนคิดว่าน่าจะอยากได้เหมือนผมนะฮะ อืมน่าปลูก เป็นต้นไม้ที่น่าปลูก ผมชอบอากาศเย็นนะครับบ้านเราอากาศร้อนเป็นบางที่อาจจะปลูกได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมเห็นต้นสนสามใบต้นนี้นะครับออกลูกพร้อมที่จะให้เป็นเมล็ดพันธุ์เลยนะครับมีใครเคยเห็นอย่างนี้ไหมฮะมันเต็มต้นไปหมดเลย มันจะมีลูกของมันเต็มต้นไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะคุณเห็นไหมครับ นี่คือลูกของสนสามใบที่ยังไม่มีเม็ดออกเม็ดอยู่ข้างในนี่นะครับเม็ดมันอยู่ข้างในนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาให้ดูว่า มันจะมีแต่มันสูงเหลือเกินนะผมบอกตรงมันสูงกว่ามือผมอีกนี่ฮะนี่ฮะ นี่ครับนี่คือ นี่คือเมล็ดของ ต้นสนสามใบอยู่ข้างในนี่ครับแบบ มันยังอยู่ข้างในแต่วันนี้ฝักมันยังไม่แก่ นะครับถ้าเรามีฝักแก่เราเก็บไปแล้วไปไปรอให้มันแตกนะแล้วเราเอาเม็ดมันข้างในไปไปเพาะโอ้โหมันจะได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย มันเต็มต้นไปหมดเลยครับต้นเนี้ย ต้นเนี้ยมีเยอะไปหมดเลย นี่ฮะเยอะไปหมดเลยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้คือแตกไปหมดแล้วเนี่ยฮะ แตกไปหมดแล้วอันนี้คือต้นที่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยยังเป็นโหต้นนี้ออกเต็มไปหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยออกเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยฮะนี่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  เห็นไหมครับเนี่ยแหละคือ นี่แหละคือ ต้นพันธุ์ของมันนะเนี่ย เยอะไปหมดเลย นี่ฮะนี่ฮะ นี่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  เยอะไปหมดเลย นี่ครับ นี่คือเม็ดของต้นสนสามพันนะเนี่ยไอ้สนสามใบนะข้างในมันจะมีเม็ดอยู่ นี่ฮะแต่ทั้งต้นเลยฮะ ผมมองเข้าไปนี่แบบโอ้โหเต็มไปหมดเลย นี่ฮะ สวัสดีครับ <laughs> นี่อีกครับนี่ครับนี่ครับนี่เออผมเห็นแล้ว มันมันเยอะแยะไปหมดเลยผมมองมันมันสูงครับมันสูง เนี่ยคือต้นสนใบที่ผมคิดว่าจะไปปลูกนะครับ นี่คือต้นสนใบที่ผมคิดว่าจะไปปลูก ผมปีนไม่ได้นะครับข้างในเนี่ยมัน แต่รู้ว่ามันเยอะไปหมดเลย มูลต้นอีกเยอะเลยนะครับ เยอะมาก เพียบเลย ไหนเห็นไหมฮะ คือเยอะมากๆเลยต้นนี้ออกทั้งต้นเลยครับ ต้นนี้ออกทั้งต้นเลย โอ้โห ผมต้องหาเวลามาเอาให้ได้เลยเนี่ย เต็มไปหมดเลยอ่ะ อ่าตรงนี้ก็เจออีกต้นหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะนี่ นี่คือแตกไปแล้วอันนี้คือ ยังไม่แตกนะครับนี่คือเม็ดอยู่ข้างใน เนี่ยนี่คือเม็ดอยู่ข้างในนี่ครับนี่โอ้โหต้นนี้ก็เยอะนะครับผม จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับลองดูกันไปนี่ก็มีนะครับ พัดแรงมากนะ นี่ฮะเมื่อกี้ผมดูต้นนู้นนะครับอีกต้นนู้นนี่เมื่อกี้ต้นนู้นนี่มาต้นนี้แล้วนี่นี่โอ้โหต้นนี้ก็มีครับนี่ นี่ฮะนี่ฮะโอ้โห มีครับมี พอสมควรเลยนะครับตรงนี้มีพอสมควรเลย เนี่ยข้างบนก็มีนะครับเนี่ย นี่ก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันก็มีหลายจุด หลายจุดต่างๆให้ดูกันไปนะครับนี่คือสนสามใบ นี่คือ นี่คือเมล็ดพันธุ์ของเขาอยู่ในนี้นะครับเนี่ย ใกล้แตกละใกล้แตกละนี่ฮะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะหมดเลยเยอะแยะหมดเลย มันก็มีตุ่มเล็กๆออกมา นี่ฮะต้นนี้ก็ ใหญ่แข็งแรง น่าไปปลูกมากๆอยากจะไปปลูกที่บ้านจังเลยต้นสนสามใบนี่มันปลูกยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องการอากาศที่หนาวเย็นเนี่ยเนี่ยมันจะมีเม็ดอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ย นี่ฤดูของเขาเรื่องไงเนี่ย เนี่ยย้ายหมดเลย โอ้โหเต็มต้น นี่ครับสไตล์คนรักธรรมชาตินะที่บนบอกนะครับ อืม นี่ฮะต้นไม้ที่ สวยงามนะครับสวยงามมากเลยต้นสนสามใบนะครับผมเห็นอยู่ริมถนนนะแล้วดอกกำลังออกอย่างเต็มเลยบานสะพรั่งน่าปลูกมากๆผมจะพากลับบ้านนะครับเดี๋ยววันไหนผมมีโอกาสจะพากลับเมืองไทยนะครับ เอาพันธุ์ไปเผยแพร่ที่เมืองไทย โอเคครับสวัสดีครับ